สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเขตเกมเมอร์ชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างซุ้มขายของนะครับ เราก็จะทำซุ้มขายของนะครับ เราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อ่า พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้แหละครับ อันดับแรกก็มี stone ไม้แปรรูป รั้ว ขนแกะสีแดง ขนแกะสีน้ำเงิน spawn เอ็น พี ซี กล่อง หีบ แล้วก็เค้กนะครับ มาถึง ป้าย แล้วก็เค้กนะครับ ให้เราขุดตรงนี้ลงไป หนึ่งบล็อกนะครับ ขุดไปทางนู้นสามบล็อกนะครับ ขุดไปทางนู้นสามบล็อก นี่ แล้วก็ ขุดไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถมลงไปนะครับ แล้วก็ เราก็ถมไปอย่างนี้มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ใส่ ไม้แปรรูป เข้าไปอย่างนี้เลย นี่ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรา ใส่ รั้ว ไปอย่างนี้เลยนะครับ
ฮัลโหล
เราก็
ฮัลโหล
เราก็จะใส่ขนแกะน้ำเงินไปอย่างนี้นะครับ ตามด้วยขนแกะสีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงอ่ะ แล้วก็สีแดง
เจ้าเจ้าสิว่าหลายบ่บุมาบ่ มึงสิไปบ่
ไปไป
มึงไปบ่
แล้วเราก็ใส่สปาว
จักรยานมาเด้อ
เอ็น พี ซี นี่เราก็จะได้ซุ้มแล้วใช่ไหมครับให้เราใส่หีบเข้าไป เราก็จะติดป้าย เค้ก
ไปปะ
วางเค้กไว้นะครับ
มึงไปบ่เขียด
ไป
ไปซะลงไป
แล้วก็ ใส่อิฐ เพื่อตกแต่ง พักนี้ผมก็จะมาสอน การทำซุ้มนี่แหละครับ เป็นวิดีโอแรก ของการทำการสร้าง และการตกแต่ง เราจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ ผมก็ใช้สโตนนี่แหละครับ มันดู เป็นธรรมชาติและทำให้ ดูงดงาม ก็จะ ทำการทำการนำปุ๋ย แล้วก็
กระบอก
ต้นอะไรไม่รู้ ต้นไม้ ต้นใหญ่ แล้วก็จะวางเตียงไว้ตรงนี้ เพื่อรอไว้ตอนมันมืดนะครับ แล้วก็จะปลูกหญ้า ไว้รอบๆ
ไอ้เหี้ย
และก็นอนลงไป
มันคือจะได้ไงนี่
เรายังนอนไม่ได้นะครับ เราก็ ปลูกต้นไม้มั่วๆเลยนะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็น ผมต้องใช้ น้ำยา เร่งแสงนิดนึง น้ำยาตาสว่างนะครับ เราก็จะปลูกต้นไม้ก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันมืดแล้วผมก็นอนเสียก่อนนะครับ เราจะปลูกต้นไม้เพื่อความ สวยงามอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เราก็ใช้ต้นนี้นะครับ อย่างนี้ สี่ต้น แล้วก็ปุ๋ยใส่ นี่มันก็จะต้นใหญ่ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ปลูกหญ้าลงไปเลย นี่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  นี่ เอฟ ซี ก็ หลับหรือไงผมก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ผมก็จะ ทำการเก็บ ของใส่ช่องตัวเองไว้นะครับ สองช่อง ผมก็จะ เล่นไป <laughs> เอาละครับ พักนี้ผมก็ เสร็จไปหนึ่ง อย่างนะครับ หมาย ถึงเสร็จ เพิ่งเสร็จอันแรกไปนะครับ การสร้าง ชิ้นแรกงานชิ้นแรกของผมนะครับ ผมก็ขอจบพักนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ใครก็ตามที่ชอบนี้ คลิปนี้ขอ ขออย่าขออย่างเดียวคืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ